ลำดับที่ ห้าสิบห้า ขายทอดตลาดห้องชุดโดยปลอดการจำนองคดีศาลแพ่งธนบุรีหมายแดงที่ผบสองหนึ่งสองทับสองห้าหกเจ็ดธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชนโจทก์และในฐานะผู้รับจำนองแทนมันขายไหมคะ ไม่มานะคะ นายชุมพลบัวงามจำเลยแทนมันขายไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานคดีหนึ่งล้านสองแสนสองพันสองร้อยห้าสิบบาท
ลำดับที่ ห้าสิบห้า นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาท เพิ่มราคาไม่น้อยกว่าครั้งละ สามหมื่น บาท วางหลักประกันในการเข้าสู้ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท มีท่านใดสนใจรับราคาเชิญยกป้ายค่ะ งดขายไม่มีผู้สู้ราคาค่ะ
ลำดับที่ ห้าสิบเจ็ด ขายทอดตลาดห้องชุดตามสำเนาหนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุดโดยปลอดการจำนองผู้ซื้อได้ไม่ได้ที่ติดต่อเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจเพื่อขอแทนเองคดีศาลแขวงธนบุรีหมายแดงที่ผบ อี เจ็ดหนึ่งสองสี่ทับสองห้าหกเจ็ดบริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชนโจทก์แทนมันขายไหมคะ ไม่มานะคะ นายพัฒน์วงศ์บุตรดีจำเลยแทนมันขายไหมคะ ไม่มานะคะ ธนาคารทหารไทยจำกัดมหาชนผู้รับจำนองหรือแทนมันขายไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานคดีหนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ดบาท
ลำดับที่ ห้าสิบเจ็ด นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เพิ่มราคาไม่น้อยกว่าครั้งละ ห้าหมื่น บาท วางหลักประกันในการเข้าสู้ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท มีท่านใดสนใจรับราคาเชิญยกป้ายค่ะ งดขายไม่มีผู้สู้ราคาค่ะ
ลำดับที่ หกสิบ ขายทอดตลาดห้องชุดปลอดการจำนองคดีศาลจังหวัดสมุทรปราการหมายแดงที่ผบหนึ่งสี่หกศูนย์ทับสองห้าหกสี่บริษัทมหาทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชนโจทก์และในฐานะผู้รับจำนองมาดูแลหาถือบัญชีหลังเลขศูนย์ศูนย์สองสี่นายปัญญาพุทธพรหมจำเลยแทนมันขายไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานปีหนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบบาท
ลำดับที่ หกสิบ นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เพิ่มราคาไม่น้อยกว่าครั้งละ ห้าหมื่น บาท วางหลักประกันในการเข้าสู้ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท มีท่านใดสนใจรับราคาเชิญยกป้ายค่ะ งดขายไม่มีผู้สู้ราคาค่ะ
ลำดับที่ หกสิบเอ็ด ขายทอดตลาดห้องชุดปลอดการจำนองคดีศาลแพ่งธนบุรีหมายแดงที่ผบ อี ห้าห้าหกทับสองห้าหกเจ็ดธนาคารอาคารสงเคราะห์โจทก์และธนาคารรับจำนองแทนมันขายไหมคะ มานะคะถือบัตรสีเหลืองเลขศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์นายนิติทัศน์ถาวรกูลจำเลยแทนมันขายไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานคดีหนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบหกบาท
ลำดับที่ หกสิบเอ็ด นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น บาท เพิ่มราคาไม่น้อยกว่าครั้งละ ห้าหมื่น บาท วางหลักประกันในการเข้าสู้ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท มีท่านใดสนใจรับราคาเชิญยกป้ายค่ะ ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ รับราคาค่ะ
ห้องชุดที่จะขายชุดเลขที่ เก้าเจ็ดทับแปดหนึ่ง อาคารชุดเดอะโมนาเวลคอนโด แขวงบางหว้า เขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร เนื้อที่ห้องชุดประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์แปด ตารางเมตร สภาพห้องชุดสำบักอาศัย
ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ ค่ะ ที่ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น บาทค่ะ มีท่านใดสนใจให้ราคาเพิ่มอีกไหมคะ เชิญยกป้ายได้เลยนะคะ มีไหมคะ ไม่มีแล้วค่ะหนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทหนึ่งหนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทหนึ่งหนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทหนึ่งหนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทสองหนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทสองหนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทสองตอนนี้ค่ะอยู่ที่ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ที่ราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทค่ะมีท่านใดสนใจราคาเพิ่มอีกไหมคะเชิญยกป้ายได้เลยนะคะมีไหมคะไม่มีแล้วค่ะหนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทสามเขาไม่ขายแก่เพิ่มป้ายหมายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ที่ราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทค่ะ
ลำดับที่ หกสิบสาม ขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างโดยการจำนองติดไปผู้ซื้อได้ต้องรับภาระหนี้จำนองติดไปด้วยคดีศาลแขวงบางบอนหมายแดงที่ผบ อี สี่หนึ่งสี่ทับสองห้าหกสามบริษัทอยุธยาแคปิตอลโซเชียตจำกัดโจทก์แทนมันขายไหมคะไม่มานะคะนายนพพลโภคทรัพย์มงคลจำเลยแทนมันขายไหมคะไม่มานะคะธนาคารอาคารสงเคราะห์ผู้รับจำนองแทนมันขายไหมคะไม่มานะคะราคาประเมินเจ้าพนักงานคดีหนึ่งล้านเก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาทภาระหนี้จำนองณวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบสี่บาทหกสิบสตางค์
ลำดับที่หกสิบสามนะคะหากภาระหนี้จำนองแล้วราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทเพิ่มราคาไม่น้อยกว่าครั้งละ สองพัน บาทวางหลักประกันในการเข้าสู้ค่ะ ห้าพัน บาทมีท่านใดสนใจรับราคาเชิญยกป้ายค่ะ งดขายไม่มีผู้สู้ราคาค่ะ
ลำดับที่ หกสิบเจ็ด ขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างรวมกันไปทั้งสองแปลงโดยปลอดการจำนองคดีศาลแขวงบางบอนหมายเลขที่ผบ อี เก้าเจ็ดแปดทับสองห้าหกหกบริษัทลีสซิ่งกสิกรไทยจำกัดโจทก์แทนมันขายไหมคะไม่มานะคะนางณัฐวรรณแขมคำจำเลยแทนมันขายไหมคะไม่มานะคะบริษัทธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนผู้รับจำนองแทนมันขายไหมคะไม่มานะคะราคาประเมินเจ้าพนักงานคดีสองล้านหกแสนเก้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบหกบาท
ลำดับที่หกสิบเจ็ดนะคะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเพิ่มราคาไม่น้อยกว่าครั้งละ ห้าหมื่น บาทวางหลักประกันในการเข้าสู้ค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทมีท่านใดสนใจรับราคาเชิญยกป้ายค่ะ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดรับราคาค่ะ
ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างที่จะขายที่ดินโฉนดเลขที่ หนึ่งแปดหนึ่งสองสี่ และ เก้าสี่สี่หนึ่ง ตำบลบางบอนใต้ อำเภอบางบอน กรุงเทพมหานคร สภาพที่ดินทั้งสองแปลงมีสิ่งปลูกสร้างที่จะขายด้วยคือ หนึ่ง บ้านพักอาศัยตึกสองชั้น เลขทะเบียนที่ หนึ่งสามสองห้าทับหกสาม จำนวนหนึ่งหลัง สอง โรงจอดรถ
ตอนนี้ค่ะอยู่ที่ ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด ค่ะที่ราคา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะมีท่านใดสนใจให้ราคาเพิ่มอีกไหมคะ ศูนย์ห้าศูนย์ห้า ให้เพิ่มค่ะตอนนี้ค่ะอยู่ที่ ศูนย์ห้าศูนย์ห้า ค่ะที่ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่น บาทค่ะมีท่านใดสนใจให้ราคาเพิ่มอีกไหมคะเชิญยกป้ายได้เลยนะคะมีไหมคะ ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด ให้เพิ่มค่ะตอนนี้ค่ะอยู่ที่ ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้าศูนย์ห้า ให้เพิ่มค่ะตอนนี้ค่ะอยู่ที่ ศูนย์ห้าศูนย์ห้า ที่ราคา สองล้านสี่หมื่น บาทค่ะมีท่านใดสนใจให้ราคาเพิ่มอีกไหมคะเชิญยกป้ายได้เลยนะคะ ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด ให้เพิ่มค่ะ ศูนย์ห้าศูนย์ห้า ให้เพิ่มค่ะตอนนี้ค่ะอยู่ที่ ศูนย์ห้าศูนย์ห้า ที่ราคา สองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น บาทค่ะมีท่านใด ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด ให้เพิ่มค่ะ ศูนย์ห้าศูนย์ห้า ให้เพิ่มค่ะตอนนี้ค่ะอยู่ ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด ให้เพิ่มค่ะ ศูนย์ห้าศูนย์ห้า ให้เพิ่มค่ะ ตอนนี้ค่ะอยู่ที่ ศูนย์ห้าศูนย์ห้า ค่ะที่ราคา สองล้านสามแสนสี่หมื่น บาทค่ะมีท่านใดสนใจราคาเพิ่มอีกไหมคะเชิญยกป้ายได้เลยนะคะมีไหมคะ ไม่มีแล้วค่ะสองล้านสามแสนสี่หมื่นบาทหนึ่ง สองล้านสามแสนสี่หมื่นบาทหนึ่ง สองล้านสามแสนสี่หมื่นบาทหนึ่ง สองล้านสามแสนสี่หมื่นบาทสอง สองล้านสามแสนสี่หมื่นบาทสอง สองล้านสามแสนสี่หมื่นบาทสองตอนนี้ค่ะอยู่ที่ ศูนย์ห้าศูนย์ห้า ค่ะที่ราคา สองล้านสามแสนสี่หมื่นบาทค่ะมีท่านใดสนใจราคาเพิ่มอีกไหมคะเชิญยกป้ายได้เลยนะคะมีไหมคะ ไม่มีแล้วค่ะสองล้านสามแสนสี่หมื่นบาทสามเขาไม่ขายแก่เป็นป้ายหมายเลขศูนย์ห้าศูนย์ห้าที่ราคาสองล้านสามแสนสี่หมื่นบาทค่ะ
ลำดับที่ เจ็ดสิบ ขายทอดตลาดห้องชุดโดยปลอดการจำนองคดีศาลแขวงธนบุรีหมายแดงที่ผบ อี สามเจ็ดแปดศูนย์ทับสองห้าหกสี่ บริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชนโจทก์แผนมันขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางสาวประภัชมนศรีพงษ์จำเลยแผนมันขายไหมคะ ไม่มานะคะ ธนาคารทหารไทยจำกัดมหาชนผู้รับจำนองแผนมันขายไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานคดีหนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นห้าพันสามร้อยสิบห้าบาท
ลำดับที่เจ็ดสิบนะคะราคาเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนบาทเพิ่มราคาน้อยกว่าครั้งละ ห้าหมื่น บาทวางหลักประกันในการเข้าสู้ค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทมีท่านใดสนใจรับราคาเชิญยกป้ายค่ะ งดขายไม่มีผู้สู้ราคาค่ะ
ลำดับที่ เจ็ดสิบสอง ขายทอดตลาดห้องชุดโดยปลอดการจำนองคดีศาลจังหวัดสระแก้วหมายแดงที่ผบสองเก้าเก้าสี่ทับสองห้าหกสามบริษัทหลักทรัพย์ เอ ดับเบิลยู พี จำกัดผู้สมสิทธิ์แทนโจทก์และผู้รับจำนองมาดูแลค่ะถือบัตรสีศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้า นายพานุเดชกีบสันเทียจำเลยแทนมันขายไหมคะ ไม่มานะคะ บริษัทหลักทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชนผู้ร้องเฉลี่ยมาดูแลค่ะถือบัตรสีส้มหมายเลขศูนย์สามสี่ ราคาประเมินเจ้าพนักงานคดีหนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสิบสามบาท
ลำดับที่เจ็ดสิบสองนะคะราคาเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งล้านหกหมื่นบาทเพิ่มราคาไม่น้อยกว่าครั้งละ ห้าหมื่น บาทวางหลักประกันในการเข้าสู้ค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทมีท่านใดสนใจรับราคาเชิญยกป้ายค่ะ งดขายไม่มีผู้สู้ราคาค่ะ
ลำดับที่ เจ็ดสิบสี่ ขายทอดตลาดห้องชุดโดยปลอดการจำนองคดีศาลแพ่งมีนบุรีหมายแดงที่ผบ อี หกเก้าสองสองทับสองห้าหกเจ็ด บริษัทหลักทรัพย์เจจำกัดโจทก์และผู้รับจำนองมาดูแลค่ะถือบัตรสีเหลืองเลขศูนย์ศูนย์สองหนึ่ง นางสาวณัฐยาดิษฐศักดาจำเลยที่หนึ่งแผนมันขายไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานคดีหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองบาท
ลำดับที่เจ็ดสิบสี่นะคะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่น บาทเพิ่มราคาไม่น้อยกว่าครั้งละ สามหมื่น บาทวางหลักประกันในการเข้าสู้ค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทมีท่านใดสนใจรับราคาเชิญยกป้ายค่ะ ศูนย์ศูนย์สองหนึ่งรับราคาค่ะ
ห้องชุดที่จะขายชุดเลขที่สองทับสามเก้าห้าอาคารชุดอีสต์พระรามสองแขวงแสมดำเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครเนื้อที่ห้องชุดประมาณ ยี่สิบห้าจุดศูนย์หก ตารางเมตร สภาพห้องชุดสามพักอาศัย
ตอนนี้ค่ะอยู่ที่ ศูนย์ศูนย์สองหนึ่ง ค่ะที่ราคา แปดแสนสองหมื่น บาทค่ะมีท่านใดสนใจราคาเพิ่มอีกไหมคะเชิญยกป้ายได้เลยนะคะมีไหมคะ ไม่มีแล้วค่ะ แปดแสนสองหมื่น บาทหนึ่ง แปดแสนสองหมื่น บาทหนึ่ง แปดแสนสองหมื่น บาทหนึ่ง ศูนย์ศูนย์สองหนึ่ง เสนอราคาที่ เก้าแสนสี่หมื่น บาทนะคะ ยืนยันราคานะคะที่ ศูนย์ศูนย์สองหนึ่ง ค่ะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ศูนย์ศูนย์สองหนึ่ง ค่ะ ที่ราคา เก้าแสนสี่หมื่น บาทค่ะ มีท่านใดสนใจให้ราคาเพิ่มอีกไหมคะ เชิญยกป้ายได้เลยนะคะ มีไหมคะ ไม่มีละ ไม่มีแล้วนะคะ เก้าแสนสี่หมื่น บาท หนึ่ง เก้าแสนสี่หมื่น บาท หนึ่ง เก้าแสนสี่หมื่น บาท หนึ่ง เก้าแสนสี่หมื่น บาท สอง เก้าแสนสี่หมื่น บาท สอง เก้าแสนสี่หมื่น บาท สอง ตอนนี้ค่ะอยู่ที่ ศูนย์ศูนย์สองหนึ่ง ค่ะ ที่ราคา เก้าแสนสี่หมื่น บาทค่ะ มีท่านใดสนใจราคาเพิ่มอีกไหมคะ เชิญยกป้ายได้เลยนะคะ มีไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะ เก้าแสนสี่หมื่น บาท สาม เขาไม่ขายแก่แผ่นป้ายหมายเลข ศูนย์ศูนย์สองหนึ่ง ที่ราคา เก้าแสนสี่หมื่น บาทค่ะ
ลำดับที่ เจ็ดสิบห้า ขายทอดตลาดห้องชุดโดยปลอดการจำนองคดีศาลแพ่งธนบุรีหมายแดงที่ผบ อี เจ็ดแปดสี่ทับสองห้าหกเจ็ด ธนาคารอาคารสงเคราะห์โจทก์และฐานะผู้รับจำนองมาดูแลค่ะถือบัตรสีเหลืองหมายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่งหก นางสาวจุฑามาศสุขสมจิตจำเลยแทนมันขายไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานรับดีหนึ่งล้านสองหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบสามบาท
ลำดับที่ เจ็ดสิบห้า นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่น บาท เพิ่มราคาไม่น้อยกว่าครั้งละ สามหมื่น บาท วางหลักประกันในการเข้าสู้ค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท มีท่านใดสนใจรับราคาเชิญยกป้ายค่ะ ศูนย์ศูนย์หนึ่งหก รับราคาค่ะ
ห้องชุดที่จะขายชุดเลขที่ เจ็ดแปดทับหนึ่งศูนย์สอง อาคารชุดพราวพอสโตอาคาร เอ แขวงบางมดเขตทุ่งครุกรุงเทพมหานคร เนื้อที่ห้องชุดประมาณ ยี่สิบจุดสี่สาม ตารางเมตร สภาพห้องชุดสามออกอาศัย
ตอนนี้ค่ะอยู่ที่ ศูนย์ศูนย์หนึ่งหก ค่ะ ที่ราคา เจ็ดแสนสองหมื่น บาทค่ะ มีท่านใดสนใจราคาเพิ่มอีกไหมคะ เชิญยกป้ายได้เลยนะคะ มีไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะ เจ็ดแสนสองหมื่น บาท หนึ่ง เจ็ดแสนสองหมื่น บาท หนึ่ง เจ็ดแสนสองหมื่น บาท หนึ่ง เจ็ดแสนสองหมื่น บาท สอง เจ็ดแสนสองหมื่น บาท สอง เจ็ดแสนสองหมื่น บาท สอง ตอนนี้ค่ะอยู่ที่ ศูนย์ศูนย์หนึ่งหก ที่ราคา เจ็ดแสนสองหมื่น บาทค่ะ มีท่านใดสนใจราคาเพิ่มอีกไหมคะ เชิญยกป้ายได้เลยนะคะ มีไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะ เจ็ดแสนสองหมื่น บาท สาม เขาไม่ขายแก่เป็นป้ายหมายเลข ศูนย์ศูนย์หนึ่งหก ที่ราคา เจ็ดแสนสองหมื่น บาทค่ะ
ลำดับที่ เจ็ดสิบหก ขายทอดตลาดห้องชุดตามสำเนาหนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุดโดยไม่มีภาระจำนองผู้ซื้อได้มีหน้าที่ติดต่อเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจเพื่อขอแทนเองคดีศาลแขวงนครศรีธรรมราชจำคดีหมายแดงที่ผบ หนึ่งห้าหนึ่งหกทับสองห้าหกหนึ่งบริษัทอยุธยาแคปิตอลโซเซียตจำกัดโจทก์แทนมันขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางสาวดวงดาวจิตตานนท์จำเลยแทนมันขายไหมคะ มานะคะถือบัตรสีส้มหมายเลขหนึ่งหกสอง นางสาวรสลินจิตตานนท์ผู้ถือกรรมสิทธิ์แทนมันขายไหมคะมานะคะถือบัตรสีเหลืองเลขศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด นายกฤษดาคันทวรผู้ร้องเฉลี่ยแฟนมันขายไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานคดีหนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบแปดบาท
ลำดับที่ เจ็ดสิบหก นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่น บาท เพิ่มราคาไม่น้อยกว่าครั้งละ ห้าหมื่น บาท วางหลักประกันในการเข้าสู้ค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท มีท่านใดสนใจรับราคาเชิญยกป้ายค่ะ ศูนย์ห้าศูนย์เก้า รับราคาค่ะ
ห้องชุดตามสำเนาหนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุดที่จะขายชุดเลขที่ แปดทับสามหกเก้า อาคารชุดลุมพินีเพชร สุขสวัสดิ์พระรามสอง แขวงจอมทอง เขตจอมทอง กรุงเทพมหานคร เนื้อที่ห้องชุดประมาณ ยี่สิบหกจุดศูนย์สาม ตารางเมตร สภาพห้องชุดสำหรับอาศัย
ตอนนี้ค่ะอยู่ที่ ศูนย์ห้าศูนย์เก้า ค่ะ ที่ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นบาทค่ะ มีท่านใดสนใจ ศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด ให้เพิ่มค่ะ ตอนนี้ค่ะอยู่ที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด ค่ะ ที่ราคา หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นบาทค่ะ มีท่านใดสนใจราคาเพิ่มอีกไหมคะ ศูนย์ห้าศูนย์เก้า ให้เพิ่มค่ะ ตอนนี้ค่ะอยู่ที่ ศูนย์ห้าศูนย์เก้า ค่ะ ที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด ให้เพิ่มค่ะ ตอนนี้ค่ะอยู่ที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด ที่ราคา หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นบาทค่ะ มีท่านใดสนใจราคาเพิ่มอีกไหมคะ ศูนย์ห้าศูนย์เก้า ให้เพิ่มค่ะ ศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด ให้เพิ่มค่ะ ตอนนี้ค่ะอยู่ที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด ค่ะ ที่ราคา หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นบาทค่ะ มีท่านใดสนใจราคาเพิ่มอีกไหมคะ เชิญยกป้ายได้เลยนะคะ มีไหมคะ ไม่มีนะคะ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นบาท หนึ่ง หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นบาท หนึ่ง หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นบาท หนึ่ง หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นบาท สอง หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นบาท สอง หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นบาท สอง ตอนนี้ค่ะอยู่ที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด ค่ะ ที่ราคา หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นบาทค่ะ มีท่านใดสนใจราคาเพิ่มอีกไหมคะ เชิญยกป้ายได้เลยนะคะ มีไหมคะ ไม่มีนะคะ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นบาท สาม เขาไม่ขายแก่เพื่อนบ้านหมายเลข ศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด ที่ราคา หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
ลำดับที่ เจ็ดสิบแปด ขายทอดตลาดห้องชุดปลอดการจำนองคดีศาลแขวงธนบุรีหมายแดงที่ผบ อี สี่หนึ่งสามหกทับสองห้าหกเจ็ด บริษัทอีออนธนทรัพย์ไทยแลนด์จำกัดมหาชนโจทก์แทนมันขายไหมคะ ไม่มานะคะ นายจิตติพงศ์มรกตกำจายจำเลย จำเลยแทนมันขายไหมคะ ไม่มานะคะ ธนาคารออมสินผู้รับจำนองแทนมันขายไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานคดี หนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเจ็ดพันหกร้อยบาท
ลำดับที่ เจ็ดสิบแปด นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนบาท เพิ่มราคาไม่น้อยกว่าครั้งละ ห้าหมื่น บาท วางหลักประกันในการเข้าสู้ค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท มีท่านใดสนใจแล้วราคาเชิญยกป้ายค่ะ งดขายไม่มีผู้สู้ราคาค่ะ
ลำดับที่ เจ็ดสิบเก้า ขายทอดตลาดห้องชุดปลอดการจำนองคดีศาลจังหวัดสมุทรสาครหมายแดงที่มยสองทับสองห้าหกสาม ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยโจทก์แทนมันขายไหมคะ ไม่มานะคะ นายธีทัศน์วัฒนบุญยงเจริญจำเลยที่สองแทนมันขายไหมคะ ไม่มานะคะ ธนาคาร ซี เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชนผู้รับจำนองแทนมันขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางสาวธนรีวัฒนบุญยงเจริญผู้ถือกรรมสิทธิ์แทนมันขายไหมคะ ไม่มานะคะ เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์กองบังคับคดีล้มละลายสองแทนมันขายไหมคะ ไม่มานะคะ เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์กองบังคับคดีล้มละลายสี่แทนมันขายไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานคดีสองล้านสี่แสนสี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบบาท
ลำดับที่ เจ็ดสิบเก้า นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่น บาท เพิ่มราคาไม่น้อยกว่าครั้งละ ห้าหมื่น บาท วางหลักประกันในการเข้าสู้ค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท มีท่านใดสนใจรับราคาเชิญยกป้ายค่ะ งดขายไม่มีผู้สู้ราคาค่ะ
ลำดับที่ แปดสิบสอง ขายทอดตลาดห้องชุดปลอดการจำนองคดีศึกษาจังหวัดน่านสาขาปัวหมายแดงที่ผบ อี เก้าเก้าศูนย์ทับสองห้าหกห้า บริษัทหลักทรัพย์ เอ ดับเบิลยู พี จำกัดโจทก์และผู้รับจำนองมาดูแลขายถือบัญชีหมายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้า นางสาวพนิดาฝีปราบขอจำเลยมันขายไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานคดีหนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นสามร้อยยี่สิบบาท
ลำดับที่ แปดสิบสอง นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นบาท เพิ่มราคาไม่น้อยกว่าครั้งละ ห้าหมื่น บาท วางหลับกันในการเข้าสู้ค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท มีท่านใดสนใจรับราคาเชิญยกป้ายค่ะ งดขายไม่มีผู้สู้ราคาค่ะ
ลำดับ ลำดับที่ แปดสิบสาม ขายทอดตลาดห้องชุดปลอดการจำนองคดีศาลแพ่งพระโขนงหมายแดงที่ผบ อี สามแปดแปดทับสองห้าหกสาม ธนาคารออมสินโจทก์และฐานะผู้รับจำนองถอยมันขายไหมคะ ไม่มานะคะ นายระวีศักดิ์จิตภาวนาสกุลจำเลยถอยมันขายไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานคดีสองล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบแปดบาท
ลำดับที่ แปดสิบสาม นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาท เพิ่มราคาไม่น้อยกว่าครั้งละ ห้าหมื่น บาท วางหลับกันในการเข้าสู้ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท มีท่านใดสนใจรับราคาเชิญยกป้ายค่ะ งดขายไม่มีผู้สู้ราคาค่ะ
ลำดับที่ หนึ่งร้อย ขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างโดยปลอดการจำนองคดีศึกษาจังหวัดตลิ่งชันหมายแดงที่ หนึ่งสี่หกสองทับสองห้าห้าแปด นายประเสริฐเรืองสุรัตน์โจทก์และฐานะผู้รับจำนองหรือแพรมันขายไหมคะ ไม่มานะคะ บริษัทธนทองดีเวลลอปเมนต์จำกัดจำเลยถอยมันขายไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาคณะกรรมการกำหนดราคาทรัพย์ สิบเอ็ดล้านห้าแสนสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบบาท
ลำดับที่ หนึ่งร้อย นะคะ จะเป็นลำดับสุดท้ายที่จะมาขายในวันนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดล้านแปดหมื่น บาท เพิ่มราคาน้อยกว่าครั้งละ หนึ่งแสน บาท วางหลับกันในการเข้าสู้ค่ะ หนึ่งล้านบาท มีท่านใดสนใจรับราคาเชิญยกป้ายค่ะ งดขายไม่มีผู้สู้ราคาค่ะ เจ้าพนักงานได้ทำการขายครบถ้วนทุกล็อตทุกรายการแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ